โควิดนิดนึงครับน้องออฟครับ
โควิดสถานการณ์นะครับเมื่อวานนี้นะครับในประเทศไทยพี่ถนอม
ครับ
ก็ติดเพิ่มกัน795รายนะครับแล้วก็ภายในประเทศ783
อืม ครับ
เมื่อเช้านี้อัปเดตที่สมุทรสาคร
เท่าไหร่
เฉพาะการตรวจเชิงลึกเมื่อเช้านะถ้าเป็นเมื่อเช้านี้700เท่าไหร่นะ 786นะ
เท่าไหร่เท่าไหร่ 786ใช่ 786นะ
786จะไปนับรวม11โมงเดี๋ยวหมอทวีสินจะเอาไปรวมนี่786
เนี่ยในของสมุทรสาครนะ
ครับเขาอัปเดตเมื่อวานนี้ตอน 17 นาฬิกา
ตอนนี้เนี่ย
นะครับอ๋อ 24 นาฬิกา
สมุทรสาครนี่เขาใช้วิธีการที่เขาเรียกว่า bubble
ครับ
ไอ <coughs> คือพอเข้าไปดูรายงาน
เขากำหนด
ต่างด้าวที่สมุทรสาครเนี่ย
ครับ
มันอยู่กันหลายแสนคนนะ
ใช่ครับ
3 ถึง 4 แสนนะ
ครับผม
ทีนี้ถ้าตรวจคนละ 2,000 นะใช้เงินเท่าไหร่ครับ
โอ้เยอะนะ
ท่านเอาลองเอา 200,000 ตั้งคูณคนละ 2,000 2 2 4
โอ้24
กี่พันล้านน่ะ
โอ้ 2,400 ล้านเนี่ย
ใช่ไหม
ครับผม
เพราะฉะนั้นมันสูงมากเพราะตอนนี้ทางสบคเขาก็เลยเริ่มจะใช้วิธีการมาตีกรอบเลย อยู่โรงงานนี้ใช่ไหม
ตีกรอบไว้
อยู่โรงงานนี้นะ
ครับผม
ทำอยู่โรงงานนี้นะจากโรงงานไปที่พักจากที่พักมาโรงงานจากโรงงานไปที่พักข้ามไปข้างทงข้างทางนะถ้าฉุกเฉินจำเป็นต้องเดี๋ยวดูประกาศใหม่นะ
ครับผม
เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยตรวจทุกคนเนี่ยนะ
ครับ
เราต้องเสียเงินสูงมากนะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็คือถ้าสมมติว่าเราอยู่ในห้องนี้สัก10 คนนะเรากักให้ครบ14
ครับ
วันน่ะถ้ามันจะติดก็ติดกันเองนะ
ก็ติดกันอยู่ในนี้แหละ
ก็ติดกันอยู่ตรงนี้ 14วันใครจะติดก็ติดกันไปเสร็จแล้วก็ต่อไปอีกสัก10
ไม่ได้ไปกระจาย ครับผม
วัน14 วัน
ครับ
เพื่อจะให้มันฟักตัวให้เสร็จและถ้าใครไม่ป่วยก็หลังจากนั้นเดือนหนึ่งก็น่าจะจบนะ
น่าจะจบ
คือขังไว้อยู่ด้วยกันให้มันติดกัน
น่าทำอย่างนั้นน่าจะจบ เป็นบับเบิ้ลอยู่ด้วยกันเลย
ให้มันติดกันให้เสร็จก่อน
แล้วก็ดูแลกันให้เสร็จก่อน
นะ
ครับผม
แล้วก็ใช้เวลาสัก14 วัน2 ครั้งคือ1 เดือนหลังจากนั้นเดือนถัดไปก็น่าจะดีขึ้นได้
น่าจะดีขึ้นได้ตัวเลขน่าจะลดลงแล้ว
ใช่ไหม
นะครับตอนนี้อาจจะเพิ่มขึ้นมาไม่ต้องตกใจนะครับเพิ่มขึ้นมาแต่มันจบแน่ๆนะครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยควบคุมพื้นที่นะครับไม่มีใครออกไปเพ่นพ่านแน่นอนแต่ที่สำคัญเมื่อวานพี่ถนอมไอ้
ครับ ครับ
คนที่หายเพิ่มนี่เยอะเหมือนกันนะ
เดี๋ยวนะ
784 คนน่ะ
หายกลับบ้านได้
หายกลับบ้านได้นะครับก็เป็นตัวเลขที่น่าชื่นใจนะครับ
ครับ